เอาละครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับฮันเหมือนเดิมนะครับผม Joker Hunter นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ganesha Fortune เหมือนเดิมนะครับผมของค่าย PG Slot นะครับผม ก็ นำทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผม ก็มาแบบเอาตังค์กับเกมนี้จริงๆนะ แพทนี้คือแบบหลังจากอัปเดตมาคือแตกหนักจริงๆนะเพื่อนๆ โอเคหมุนแรกเรามาดูกันเลยว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะ ว้าวไปหนึ่ง สิบมา โอ้โหสิบมาไม่ถูกจังหวะไม่ถูกที่ถูกเวลาเลยนะเพื่อนๆ เออ สิบตกสวย ได้ไหลไหมเค อุ้ยเอมาว่ะ อุ้ยเคเพื่อน love เคเพื่อน love สองพันแปดครับ เอาเรื่องเฮ้ย เอ้ยกำไรเน้นๆแล้วนะ มาพันเดียวนะทุนพันเดียวเหลืออีกตั้งสี่ครั้งเองเพื่อน อือ โอเคฮะ สามพันสองร้อยแปดสิบสองบาท มาเน้นๆ เต็มเครื่องของป่าแมวนะ <laughs> คิว อุ้ยช่อดอกไม้ลง โอ้โหเต็มจออีกแล้ว เสียดายเก้าสิบบาทนะ น่าเสียดายเหมือนกัน เอลงมาหน่อย โอ้โหเอไม่ตกเลยเพื่อน ฮัลโหล สามพันเก้าแล้วว่ะ เหลือสามครั้งต้องได้เหรอวะ สี่พันไหมจะขึ้นสี่พันไหม โอ้โหเรียบร้อยครับ ไม่เป็นไรครับผมกำไร สามพันเน้นๆเลยนะ อย่าไปหยุดครับผมเดี๋ยวคลิปสั้นเกินไปนะฮะ <laughs> จัดไปเลยครับผม สามพัน เต็มกราฟนะเพื่อนๆ เดี๋ยวรู้เรื่องครับเกมนี้คือแบบ แตกหนักจัดๆเลยผมบอกให้ผม confirm เลยนะครับ ถ้ามันได้แตกแล้วคือแตกหนักจริงๆแต่ถ้ามันแดกก็คือแดกหนักเหมือนกันนะ แดกคือแบบไม่จ่ายเลยนะครับผมซื้อ สามพัน จ่ายสามสิบบาทอะไรเงี้ยโอ้โหผมโดนมา แต่พอมันแตกคือมันแตกหนักจริงครับผม เอ้ยคิว ผงทองลงหน่อย ช่องสามโอ้โหไม่ลงว่ะ เข้าให้หน่อยเถอะ โอ้โหสองร้อยซื้อสามพันนะโหล ขอเน้นๆหน่อยสิบโอ้โหสิบก็ไม่ลง เฮ้ย เหลือสามครั้งแล้ว เฮ้ย มันใช่ไหมเนี่ย เจ็ดร้อยโอ้โห เหลืออีกพันสามกับสามครั้งอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผมครั้งสุดท้าย เออเอเข้าหน่อย อุ้ยสวย สองพันสอง อุ้ยเจ อุ้ยสามพันห้าคูณสิบแปด สองหมื่นเอ็ดโอ้โหเค ผมครั้งสุดท้าย เรียบร้อยครับผมกูเลิก กูไปแน่ครับเพื่อนๆ ใครอยู่ผมบอกเลยโคตรโง่นะฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะผมถ้าอยากเจอ เด็ดๆแบบนี้นะ แนะนำเลยนะผม กดติดตามผมไว้นะผมจะมีกิจกรรมมาแจกนะครับผม ช่วงนี้ไม่ได้เล่นโจ๊กเกอร์นะ เฮ้ย สองหมื่นสามทุนพันเดียว ผมไปแล้วครับ ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้ว ไอ้ <laughs> เหี้ยสองหมื่นสี่ สองหมื่นห้า เท่าไหร่สองหมื่นหกอ่ะ สองหมื่นห้านะ ไปแล้วเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ
You make me feel so.